นี่คือนายเขียว ส่วนนี้คือนายแดง นี่คือบ้านของนายเขียว นี่คือบ้านของนายแดง นายแดงถูกเลี้ยงดูโดยครอบครัวที่รักกัน ให้ความสนใจ ไม่เร่งเรียนรู้ ให้ความรัก ความเข้าใจ ส่วนนายแดง พ่อแม่ทะเลาะกัน ปล่อยปละละเลย เร่งให้เรียนรู้ ด่าทอตำหนิ และเปรียบเทียบ นายเขียวเป็นคนอารมณ์ดี มีเพื่อน ลั้นลาสดใส และตั้งใจเรียน ส่วนนายแดง โมโห ทำลายข้าวของ ไม่สนใจเรียน เอะอะโวยวาย ไม่มีเพื่อน นายเขียวมีสภาวะปกติ ส่วนนายแดงมีความบกพร่องทางพฤติกรรมและอารมณ์ พร่องทางพฤติกรรมและอารมณ์ สาเหตุ ปัจจัยทางชีวภาพ พันธุกรรม การได้รับอุบัติเหตุทางสมอง ปัจจัยทางสังคม ความเครียด และการเลี้ยงดู จำแนกตามกลุ่มอาการ ปัญหาด้านพฤติกรรม ขี้โมโห อารมณ์ร้อน ทำลายข้าวของ กระวนกระวาย ปัญหาด้านความตั้งใจและสมาธิ ไม่มีสมาธิ ไม่มีการใส่ใจจดจ่อ ภาวะอยู่ไม่สุข สมาธิสั้น กระวนกระวาย เรียกร้องความสนใจ การถอนตัวหรือล้มเลิก เบื่อหน่าย หลีกเลี่ยงการเข้าสังคม ความผิดปกติในการทำงานของร่างกาย มีอาการทางการกิน และท้องเสียบ่อย ภาวะบกพร่องระดับรุนแรง ภาพหลอน คิดไปเอง การดูแลช่วยเหลือ พ่อแม่ผู้ปกครอง ช่วยลูกปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และทัศนคติ บอกพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง แสดงตัวอย่างที่ดี ตั้งกฎในบ้าน ใช้อย่างสมเหตุสมผล หมั่นสังเกตแนวโน้ม พฤติกรรม ไม่เป็นต้นเหตุของปัญหา เช่น ความเครียด ความกดดัน ปรึกษาแพทย์ แลกเปลี่ยนข้อมูลกับทางโรงเรียน คุณครู ตั้งกฎในห้องเรียน เพื่อลดพฤติกรรมไม่เหมาะสม ส่งเสริมให้เด็กเห็นคุณค่าของตัวเอง ให้โอกาสให้เด็กฝึกความรับผิดชอบ ใช้เหตุผลในการเข้าใจเด็ก จัดห้องเรียนให้มีบรรยากาศน่าเรียน แลกเปลี่ยนปัญหากับผู้ปกครอง